สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา เน้นออกแบบหลักสูตรให้ตอบสนองความต้องการแรงงานในภาคอุตสาหกรรม ผลิตวิศวกรให้มีความรู้เรื่องการก่อสร้างอาคาร สนามบิน สะพาน ท่าเรือ เขื่อน ถนน บ้านพักอาศัย ด้วยคณาจารย์ที่มีประสบการณ์ คอยดูแลนักศึกษาอย่างใกล้ชิด
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ดรขวัญชนกอุณทะอ่อนนะคะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาค่ะ สาขาของเราก็เรียนกับเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านวิศวกรรม การก่อสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสะพานถนนต่างๆ มีทั้งทางด้านทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ นอกจากเรามีทฤษฎีและปฏิบัติแล้วเนี่ย เรายังมีการสอนเสริมให้กับนักศึกษาในอีกหลายๆโครงการ เช่น การออกไปศึกษาดูงานภายนอก หรือมีการจัดอบรมเกี่ยวกับสภาวิศวกรเพื่อให้มีความรู้มากยิ่งขึ้น แล้วหลังจากที่นักศึกษาเรียนจบจากเราไปสามารถที่จะออกไปทำงานเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมได้หลายประเภท ได้แก่วิศวกรรมการก่อสร้าง วิศวกรรมการทาง วิศวกรรมสำรวจ วิศวกรรมแหล่งน้ำ หรืออื่นๆ หรือการประมาณราคาก็สามารถที่จะทำได้ ถ้านักศึกษาจะศึกษาต่อก็สามารถศึกษาต่อได้ในระดับปริญญาโทตามภาควิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิศวกรรมโยธา อย่างที่กล่าวไปขั้นต้นก็คือเป็นวิศวกรรมสำรวจก็ได้ เป็นวิศวกรรมโครงสร้างก็ได้นะคะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มุ่งเน้นในการสร้างวิศวกรที่มีคุณภาพ ศักยภาพ ก้าวทันเทคโนโลยี ทั้งความคิด ความสามารถ พร้อมพัฒนา และขับเคลื่อนด้านวิศวกรรมออกสู่สังคม